โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้ว แต่วันนี้ผมนะครับไม่ได้มาอัดคลิปเกมแต่อย่างใดเนาะพอดีนะครับผมได้ทำการ สั่งเรียกว่า model ได้ไหมนะครับก็ สั่งพวก figure model มานะครับผมก็จะเอามารีวิวนะครับ ก็ตัวที่ผมสั่งมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาจากเรื่องไคจูหมายเลขแปดเนาะ อ่าน่าจะเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับส่วนชื่อเนี่ย ผมจำไม่ค่อยได้นะใช่ชื่อคาฟก้าไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ ถ้าชื่อผิดหรือชื่ออะไรก็ คอมเมนต์กันได้ครับผมจำชื่อไม่ได้เนาะนะครับไอตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยมันไม่เชิงว่าจะเป็น model แข็งๆมันเป็น พวก soft vinyl อ่ะใช่ไหมถ้าผมผมไม่รู้ผมเรียกถูกไหมมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนพวกยางอะครับ ขยับได้ไม่รู้ใช่เรียกว่ายางไหมนะแต่ว่ามันคล้ายๆอย่างนั้นเนาะ ก็นะครับผมได้แกะออกมาแล้วนะครับตัวของมันอ่ะจะสูงประมาณนี้เนาะเดี๋ยวให้เทียบกับกล่องนะครับ มันมันยืนไม่ค่อยได้เนาะ จะเห็นได้เลยว่าตัวมันอ่ะค่อนข้างสูงครับสูงประมาณยี่สิบกว่าเซนได้เลยนะประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเซนนะครับประมาณนั้นเนาะก็คือสูงมากๆโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูจุดขยับเนาะ จุดขยับตัวเนี้ยนะครับมันมีความเป็น ขยับได้ไม่เยอะนะครับก็จะมีแขนนะครับยกขึ้นหมุนได้เนาะ จะมีแขนอีกข้างนะครับยกขึ้นหมุนได้เหมือนกันนะครับผมตัวบิดได้นะครับหมุนได้เลยเนาะ อ่า ตัวเนี้ยผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นงานที่ออกมานานมากหรือว่า เพิ่งออกมาผมไม่มั่นใจเลยนะครับพอดีผมเห็นว่ามันแปลกดีเนาะแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเรื่องเนี้ยมันเพิ่งทำอนิเมะนะก็เลยเห็นแล้วก็เลยซื้อมา มาดูรายละเอียดตัวละครกันบ้างนะ หน้าเนาะรู้เห็นไม่รู้กล้องผมจะเห็นชัดไหมนะครับผมว่าทำมาได้ดีมากเลยนะ ดูดีเทลรายละเอียดนะผมว่ามันสวยนะครับ นี่ ทรงรูปร่างแขนกล้ามเนื้อเนาะ ตัวเนี้ยจะติดอย่างนึงตรงที่มันจะดูตั้งยากไปหน่อย นะครับแต่ว่าตัวมันเรียกว่าสูงมากๆเลยนะครับ ตัวเนี้ยผมได้มาในราคาที่ ค่อนข้างถูก ถูกแบบถูกมากๆเลยนะครับผม ผมได้มาในโปรลดใน TikTok ตอนนี้ผมได้มาแค่สองร้อยนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดข้างในกล่องเนาะข้างในกล่องมันก็ไม่มีอะไรนะ ข้างในกล่องมันก็ จะเป็นแบบเหมือนกับโมที่ใส่ model ทั่วไปครับผม ก็จะเป็นเอ่อ เอ่อ ดึงออกมากัน อ่าโอ้โอ อ่า ก็จะมีที่ใส่ ดึงไม่ไม่ออกละ อ่ะ มันน่าจะมีอะไรติดสักอย่างเนาะ แต่ว่ามันก็คือเป็นตัวล็อกอะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นตัว ค้ำเอาไว้ แล้วก็มันจะมีถุง พลาสติกซีลไว้อีก อีก อีกอันหนึ่งเนาะสำหรับใส่ เดี๋ยวให้ดูรอบๆกล่องก่อนเนาะ อ่า เดี๋ยวให้ดูรอบๆกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ กล่องเนี่ย ข้างหลังเนี่ย อันนี้คือข้างหลังนะครับ เรียกว่า กล่องเนี่ยสวยมากนะครับ ผมเนี่ยค่อนข้างชอบกล่อง ถ้าจำไม่ผิดตรงเนี้ยมันน่าจะเขียนว่าน่าจะ big size มั้งก็คือน่าจะขนาดใหญ่พิเศษ จริงตอนแรกผมมาคิดว่าตัวนี้คือ model ตัวแข็งๆอ่า แล้วมาดูจริงมันเป็น soft vinyl นะ แต่ผมว่ามันสวย สวยเกินกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะทำได้ดีขนาดนี้เนาะ ตัวเนี้ยผมไม่มั่นใจว่า ในพวก Lazada หรือ Shopee หรือเอ่อแอปส้มแอปแดงอะไรก็แล้วแต่ว่ามันมีขายหรือราคาเท่าไหร่เนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ เห็นว่าแวบว่ามีอยู่นะ แล้วก็ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีพวก Pre-order ที่มันเป็นตัวแบบเป็นจุดขยับเป็น figure ด้วยนะ แต่ว่าผมสู้ราคาไม่ไหว อ่าสำหรับทุกคนคิดว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างครับผม มันน่าซื้อมันน่าสะสมไหมในราคา เอ่อสำหรับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่สำหรับผมเนี่ยได้มาราคาถูกผมมองว่ามันก็ไม่แย่นะ แล้วก็เป็นอนิเมะใหม่ด้วยเนาะ อ่า ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใด ชื่อตัวละครกล่อง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ผิดพลาดนะครับ ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยที่มีความรู้ที่ถูกจริงๆอ่ะมาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ครับว่าเออตัวนี้มันชื่ออย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยได้นะครับผม ก็ในคลิปวันนี้ครับบ๊ายบายนะครับ แล้วเจอกันไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม